อิจิปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโววิชาจรารณสัพันโนสุขโตโลกะวิทูอนุตตะโลปุริยสัธทธรรมสัทาลาสิสัตสาเทวมนุสานางพุทโทรภควาติสวาขาโตภควาตาธมโมสันติติโกกาลิโกเอหิปัสิโกโอปะณยโกปัจจะตังเวทิตโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆอุทุปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆยาญาปฏิปันโนภควาโตสาวกสังโฆ สามีจิปติปันโนภควโตสาวกสังโคยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุาาลิสัุคาราเอสาภควโตสาวกสังโคอาหูเนโยพาหูเนโยทักขิเนโยอัญชลิกะระนิโยอนุตตะลังปุญญเขตตังโลกาสาสติจินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนางอุปะสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปัโพตันจามหาราชา ตะวังมังโปสัน,นทุโนทีปังกาเลเทโวสุปโพเสทิกินจิเทโวเยสโคปะชา่างทัศเมิงกินเนวาสัตตาปิยังกันตังสาลีปุตโตพวันตุเมสิทธิลาพังชนะนาเยมณีจินดาปิยังจะธนังสัพเพช,ชนะพะหูชนะปิยังมะมะสักกตวาพุทธรัตนังโอุตสังอุตตะมังวะลังทิหิงท,ท,ทิตังเทว,วมนุสานางพุทธเตชนะ โสธินานัสสันตุปัทวาสเพทุกขาวูปมาสตุเตสักตวาธรรมะัตานังโอสถังอุตตะมังวลังปาริลาหูปะสัมมังธรรมเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทวาสเพเพยาวูปมาสตุเตสักตวาสังฆะัตานังโอสถังอุตตะมวลังอาหุเนยังพาหุเนยังสังฆเตเชนะโสธินานัสสันตุปัตถวาสเพโลคาวูปะสัมมันตุเต ทยาสนากระตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิ่งสุนลาสภาตันหังกลาทโยพุทธาอังทวีสตินายกาสัพเพปฏิติตามหังมันทะเกเต,เตมุนิสลาสีเสปฏิติโตไมหังพุทโทธธรรมโมท,ทว,วิโรจเนสังโคปฏิติโตไมหังอุเลสะพนุนากโลหะทะเยเมอนุรุตโธสาลีพุตโตจะทักคินเน โกทันโยปิติภาคาสมิงโมคาลานจาวามะเกทักคินเนจวาวะสัวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโลกสโปจะมหาหนาโมอุพา,าสงวามาโสตะเกเกสะโตปิติภาคาสมิงสุริยะวะปะพังกโลนิสินโนนิสินสัปปนโนโสปิโตมุนิปุงคาโบกุมาลกาสโปเทโลมาเหสีจิตตะวาทัาโกโสไมหังวาทะเนนิจังปฏิทินาคุณากโล ปุณโณอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทศีวลีเถราปัจ,จะอิเมชาตาณาเตติลากามะมะเศสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินิสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชินโนละสาชาลันตาศีละเตเชนะอังคะมะเคสุสันติตาละตนังปุระโตอาสิทคิเนเมตสุตกังทะชังคังปัจชะโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกัง พทัมะมมปาระจันจะอาณานาติยะสุตะกังอาเกเสชะธนังอาสิเสสาปาระสันทิตาชินานาวาละสั่งยุตตาสัปตปะกาละสลังกาตาวาตปิตาทัญชาตาพาหิรันตุปัตถวาออเสสาวินยังยันตุอนันตชินะสเตชะสาวาสโตเมสก,กิจเจนะสทาสัมพุธทธปัญชเลชินะปัญชะละมะหิ วิหารันตังมหีตะเลสัพทาปาเลนตุมังสัเพเต,เตมะผาปุริสสะสพาอิเจวะมันโตสุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัท,ทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังคโคสังคานุภาเวนะชิตันตลายโยธรรมานุภาเวนะเ,เพวะปาริโตจารามิชินะปัญชาเลติ